งานอะไรเอาท่านสท
เป็นงานเมาลิดสัมพันธ์ของเทศบาลตำบลปาเสมัด แปดหมู่บ้าน ในตำบลปาเสมัดครับ
อ๋อ อ๋อแปดหมู่บ้านใช่ไหมครับทั้งหมดในตำบลปาเสมัดอันนี้ก็เป็นท่านท่านสทของเรานะ
แปดหมู่บ้านครับ ครับผมแล้วก็มีรางวัลชิงโชคใหญ่ๆสำหรับพ่อแม่พี่น้องตำบลปาเสมัดมี มอเตอร์ไซค์
อ๋อมีรางวัล
มีทั้งมอเตอร์ไซค์ด้วยครับ
มอเตอร์ไซค์ด้วยวันนี้
ครับผม
กี่คันครับท่าน
หนึ่งคันครับ
หนึ่งคันมอเตอร์มอเตอร์ไซค์นะรางวัลใหญ่สุดมอเตอร์ไซค์
ครับ ใช่ครับ
โอ้โหถือว่างานใหญ่
งานใหญ่
ในรอบหลายปีนะท่านสท
ครับผมครับผม
โอ้ขอบคุณมากครับ
ครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ เรียนท่านสสสัมพันธ์มายุโซท่านนายอำเภออนิรุทธบัวอ่อน ท่านนายกโมโนะท่านนายกโปโยนะครับรวมถึงพี่น้องชาวตำบลปาเสมัดทุกท่าน นะครับขออนุญาตพูดเป็นภาษาไทยนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประวัติศาสตร์ที่พวกเรามาร่วมจารึกกันนะครับสืบสานประเพณีของพวกเราชาวสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับก็วันนี้ถือว่าน่าชื่นชมนะครับพี่น้องร่วมกันออกมาทุกๆหมู่บ้านแปดหมู่บ้านผมว่าไม่ต่ำกว่า สองพัน คนนะครับสำหรับวันนี้ก็เมื่อสักครู่ท่านสสบิลาก็ได้พูดไปแล้วนะครับเมื่อวานผมเองก็มีโอกาสได้พูดในสภานะครับหลายๆท่านอาจจะได้ฟังแล้วนะครับก็ วันนี้ก็ไม่ขอพูดอะไรเยอะเมื่อกี้ท่านสสมอบเงินให้แล้วผมขอเป็นรถคันข้างหน้าแล้วกัน นะครับมอบเป็นมอเตอร์ไซค์ให้หนึ่งคัน นะครับก็เดี๋ยว
มามามาสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย โอ้โห ได้รถใหม่เลย คนที่คนไหนคนไหนเป็นคนได้
คนที่อยู่ข้างหลัง
คนนี้เหรอ
ครับ
โอ้ ได้คูปองงานเมาลิดของปาเสมัดนะ
ครั้งแรกเลย
จับครั้งแรกได้เลย
เลย
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ครับป้ายแดงเลยครับ โอ้โห โชคดีมากเลย ในตำบลมีแค่คันเดียว
คันเดียวครับคันเดียว
ได้กับน้องคนนี้ชื่ออะไร
เออ
นามก็บอกฮะ
อาลิมอับดุลลอฮ์
อาลิมอับดุลลอฮ์อ๋อนี่ครับโอ้โห โชคดีมากๆเลยนะครับ งานเมาลิดสัมพันธ์แปดหมู่บ้านนะ
โอเค
โอเคขอบคุณมากครับนี่โชคดีมากๆเลยนะครับได้มอเตอร์ไซค์คันใหม่ครับ